สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับตอนนี้ผมมาอยู่บ้านสวนอีกหลังนึงแล้วนะเดี๋ยวจะพา มาดูคร่าวๆก่อนนะครับ <laughs> มาดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างคือกำลังจัดสรรปันส่วน บ้านสวนที่ผมไปกักตัวก็คือ เราบอกว่าบ้านสวนเหนือ อันนี้คือสวนใต้ของพวกเรา นี่ผมจะพามาดูนะครับว่าพ่อปลูกอะไรไปบ้างตอนนี้ ตามไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ อันนี้ ผมบอกให้ประมาณ3 เมตร เผื่อผมจะขับรถไปตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็น <coughs> โรงจอดรถ ข้างบนนี้เราจะทำบ้านเลยครับทั้งยาวทั้งแถบเลยนะ ส่วนอันนี้คือ พ่อป้าอันนี้อย่างก็ อะโวคาโด <coughs> นี่เลยครับหัวใจของเรา อีกหน่อยเราจะได้กินต้นอะโวคาโดแล้วนะ <laughs> น่ารักปะล่ะ กลางต้นตัวเล็กอยู่เลย อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้อะโวคาโดพ่อใส่ นี่ฮะ มันจะมีรูเล็กๆเห็นไหมฮะพ่อเดินระบบท่อน้ำมาก็คือทั้งแถบเลยครับ อันนี้ก็อะโวคาโดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น กาแฟแล้วล่ะ กาแฟ พ่อลงกาแฟไว้ประมาณ120 ต้นครับ เราต้องเอาอะโวคาโดขึ้นมา ต้นอะโวคาโดจะสูงนะครับ อันนี้ต้นมะขามที่บอกว่าขายได้ปีละ700 ถึง 1,000 บาท แต่เราจะไม่ขายเองครับเราจะให้เขามาขึ้นแล้วก็เก็บเอง ผมไม่ให้พ่อขึ้นครับเดี๋ยวเกิดพลาดพลั้งตกลงมาเดี๋ยว โอเคไม่โอเคไม่โอเค ปล่อยให้เขาเอากำไรพ่อค้าคนกลางไปกำไร <coughs> อันนี้ต้นมะยม อันนี้ต้นมะยมมี2ต้นนะครับแล้วก็เราก็ ไล่มาเลย เดี๋ยว ทุกๆตารางเมตรจะมีการวางท่อแบบนี้นะฮะนี่ น้ำก็จะออกแบบนี้ เอาไขควง ลนไฟแช็ก แล้วก็เจาะเลย น้ำที่นี่จะดีครับน้ำท่าที่นี่ดีมาก ตอนนี้ผม ยางรถยนต์มีคนรู้มาก พอเราไปสั่งเยอะๆมีคนแย่งกันครับตอนนี้ เราต้องเอามาใช้ยางมอเตอร์ไซค์นะ ใช้ยางมอเตอร์ไซค์ถามว่าทำไมเราต้องใช้ยางมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าตัด พอเราใช้เครื่องตัดหญ้าตัด เราจะไม่ตัดโดนต้นกาแฟครับ พอเราตัดไม่โดนต้นกาแฟปุ๊บ เราจะเอาหญ้าที่เราตัดพอมันแห้งมันเหี่ยวแล้ว เรามาใส่ตรงนี้ เราจะเอาปุ๋ย ที่บ้านเหนือนะครับเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ปุ๊บ เราเอาแกลบ เอาแกลบ ข้าวเปลือกเรานี่แหละครับเปลือกข้าวเรานี่แหละเอาไปปูแล้วให้ไก่คุยคุยคุยพอคุยคุยคุยเสร็จ เราก็เก็บครับเก็บมาใส่กระสอบ เพราะมันจะเริ่มมีกลิ่นใช่ไหมเราก็เอากระสอบใหม่ เทให้มันไปคุยเล่นพอมันไปคุยเล่นปุ๊บทำยังไงต่อเราเอามาใส่ตรงนี้ ก็กลายเป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ ใส่นิดเดียวปุ๋ยขี้ไก่มันจะเค็มใช่ไหมครับเราก็เอาเศษหญ้าพวกนี้แล้วก็ตัดหญ้าพวกนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้ เชื่อไหมครับตรงนี้เน่ามากเลยนะ คือเป็นปุ๋ยชั้นดีดินนี่ร่วนหมดเลย รู้ไหมไก่พวกเนี้ยมาสับไส้เดือนตรงเนี้ย ดินตรงนี้นะครับดินตรงนี้จะเป็นดินหน้าผา ซึ่งปลูกอะไรไม่ได้เลย นี่ฮะมันจะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันเป็นดินหินอะ มาครั้งแรกปลูกอะไรไม่ได้เลยครับน้ำท่าเข้าไม่ถึง น้ำท่าเข้าไม่ถึง โหกว่าจะแบบ ลองผิดลองถูกอะ เอากาแฟมาปลูกเนี่ยนะ กาแฟตายเลย ไม่โอเคอะ จนต้องวางระบบน้ำน้ำคือหัวใจสำคัญนะครับน้ำคือหัวใจสำคัญของที่นี่เลย <coughs> น้อยนา เห็นไหม นี่ที่ผมบอกว่า เป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย มันเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ดินดีดินชุ่ม แดดร้อนๆมาไม่ถึงรากใบไม่เหี่ยวครับถ้าไม่ถึงรากปุ๊บถ้าน้ำเราเปิดเช้าเย็น แค่นี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงไก่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเล้าไก่ของเรา เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงไก่ตรงนี้ เห็นข้าวเปลือกไหมครับ เราเตรียมปูพื้นให้ไก่ละ กาแฟกาแฟกาแฟ เดี๋ยวถ้ามันโตมาเราจะ เก็บกาแฟขายอันนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพรของแม่นะมันไม่ใช่หญ้านะครับอันนี้เป็น ฟ้าทลายโจร กินดิบๆนี่ขมเลยล่ะว่านหางจระเข้ อะไรต่างๆ พ่อเตรียมมาเยอะเลย มี อะไรนะมะละกอ พ่อปลูกมะละกอ เป็นแถวไว้ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่ผมขายส้มตำใช่ปะ เราก็ไม่ต้องไปเอาที่บ้านสวนเพราะเพิ่งระยะห่างมันประมาณ40 โลได้ที่บ้านนั้นอะมะละกอเต็มเลย เดี๋ยวบ้านนี้ก็ปลูกมะละกอ เอ้าฮัก <laughs> เมื่อก่อนระบบน้ำไม่มีนะครับ ยุ้งน่ะ เราจะ เอาน้ำมาตรงนี้แล้วเราก็ตักรถใช่ไหมเราก็ตักรถทีละต้น ผมก็บอกพ่อผมว่ามันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าถ้าทำแบบนั้นมันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ซึ่งท่อนี่นะครับไม่ได้ซื้อนะ ซื้อนี่ซื้ออยู่แหละ แต่น้าผมขายของเก่าไงครับ เนี่ยน้าผมขายของเก่า ก็เลย ซื้อในราคาที่ขายของเก่าอ่ะ มันไม่ได้แพงแบบเราไปซื้อร้านนะครับ ไม่กี่บาทเอง ซื้อเป็นกิโลด้วยซ้ำ เราก็เอามาทำเป็นข้อต่อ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  พอทำก็ ประมาณนี้อันนี้พวกผมไถแล้วนะ พอไถใช่ไหมครับ <coughs> ถ้ามีแขกมาบ้านหรือว่าใครที่จะมาเที่ยวนะ มาเที่ยวได้ครับที่จอดรถมีทั้งแถบ เดี๋ยวผมจะทำโรงจอดรถอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ผมจะทำบ้านครับ จะทำบ้านเลยนะ หน้าบ้านจะเป็น กาแฟสวนกาแฟ อะโวคาโด ค่อยๆทำครับมันมีสองบ้าน มันมีสองสวน คือเหนื่อย ทำแล้วเหนื่อย อันนี้พ่อผมจะดักน้ำนะครับ น้ำจะไหลจากบนดอยมา แล้วมันจะมาท่วมเลยพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพ่อผมจะดักน้ำครับใช้วิธีการดักน้ำตอนนี้วิธีดักน้ำง่ายๆก่อนนะ ก็คือดักน้ำไปเข้าสวนกาแฟ ดักน้ำมา เราเอามาเข้าตรงท่อนี้ ท่อนี้ก็จะส่งไปหาสวนกาแฟ ชุ่มฉ่ำแน่นอนถ้าฝนตกนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะขุดบ่อตรงนี้นะครับขุดบ่อตรงนี้ เราจะขุดเป็นแนวตรงนี้นะครับ ขุดเป็นแนวไปเลย ขุดเป็นร่องเลยล่ะ ขุดเป็นร่องแอ่งนี้เลย เราจะดักน้ำ แล้วก็ลาดปูน ดักน้ำดักหินดักทราย พอมันไหลลงดอยมาใช่ไหมมันจะมีหินมีทรายมา ขุดทรายใส่กระสอบ เอาไปทำอะไรก็ได้ เอาไปถมที่ถมอะไรก็ได้ครับเอาไปทำอะไรก็ได้มันเป็นดินทรายมันเป็นดินหินกรวด ผสมกับ ปูน เอาไปลาดพื้นที่นั่นก็ได้ เผลอๆพื้นที่พวกนี้ จะลาดปูนด้วยซ้ำนะครับ เราจะเดินแต่ชมสวนกาแฟเลยอีกหน่อยนี้แทบจะไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะ เดี๋ยวเราหาปุ๋ยอะไรมาเพิ่มแล้วกันตัดหญ้าก็ตัดตรงนี้แทน อีกหน่อยตรงนี้ก็จะไม่ตัดหญ้าจะไม่ได้ตัดกาแฟเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเราจะมาดักหินดักทรายตรงนี้แหละน้ำมันจะไหลมาอยู่ละ พอมาตรงนี้ เราจะเอาจอบขูดขูดขูดเหมือนขูดหินปูนอะ แล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็ใส่กระสอบ แล้วก็มาทำไม มาผสม ปุ๊บ มาทำเป็นบล็อกอิฐตัวหนอนผมซื้อมาแล้วนะบล็อกอิฐตัวหนอน ง่ายๆเอาบล็อกวางผสมปูนกับทราย เทผสมปูนกับทรายเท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 รอบนี้ เสมอกันหมดเลย เราจะไม่เดินบนหญ้าเราจะไม่กลัวงูเราจะไม่กลัวอะไรเลย ถ้าหญ้ามันขึ้นเยอะๆเราก็กลัวงูละ พอถ้าทำแบบนี้ เราจะเดินบนบล็อกครับ เหมือนเดินบนสวนนะครับ เหมือนเดินบนสวนเลยทีนี้ อะโวคาโดก็ปลูก ลำไยก็ปลูก ลิ้นจี่ก็ปลูก มะยมก็ปลูกน้อยหนาก็ปลูก กาแฟก็ปลูก ตอนนี้ลำพยายามหา มะขามก็ปลูก <laughs> พอเพิ่งเก็บเอาไปเดี๋ยวเราจะไปยำทำน้ำพริกมะขามกินนะครับ ก็คือมีความสุขนะ มะละกอก็ปลูกเดี๋ยวปลูกพริก ผักชี ก็ปลูกก็ถามว่าปลูกไหนปลูกในนี้แหละครับ ปลูกในนี้แหละ <coughs> มีกระถินด้วยนะ ใช่ไหม ที่กลับกับส้มตำ พอมาอยู่สวนตรงนี้คือสนุกเลยอ่ะ ส่วนแม่ก็ ขายส้มตำขายน้ำขายขนมเครป ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่พักคร่าวๆก่อนนะ ที่ทำไว้แบบ ไว้กินข้าวครับ ไว้กินข้าว ออกจะมืดๆหน่อย อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะไปขอไฟฟ้าก่อนตอนนี้ก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ก่อน กว้างโล่ง เย็น อันนี้ก็ห้องน้ำครับ มืดๆหน่อยนะ <coughs> ห้องน้ำ อันนี้จะนอนก็ได้ มีเตียงนอน ปูนอนตรงนี้ได้เลย ข้างล่างนี่4คนบนเตียงประมาณ1คน5คนตรงนี้ก็มีเตียงนอน มีห้องครัวนะครับ มีห้องครัว มันมืดนะคะ ก็ทำเป็นที่พักง่ายๆไปก่อน นอนตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็คล้ายๆกันที่เก็บของ อันนี้ก็เล้าไก่ ที่พามาทีแรก <coughs>
ต่อจากนี้ มันจะถูก เราเอาไม้ไผ่เสียบแต่แบบจะฆ่ามันตายมันบ่ตายมันเลยจะมีลูก ลองผิดลองถูกก่อน
ใช่เหรอ ไหน
พอเอาเนี่ยเอาไม้ไผ่เสียบ นั่นนี่เป็นมะละกอตัวผู้
อันนี้ เป็นมะละกอตัวผู้ พอเป็นตัวผู้ปุ๊บ พ่อผมเอาไม้ไผ่เสียบครับ เสียบเหมือนจะฆ่าให้มันตายอ่ะ เดี๋ยวมันจะดิ้นรน ดิ้นรนแล้วเป็นตัวเมีย
ลูกมันจะมีลูก
มันจะพยายามมีลูก มะละกอตัวผู้จะไม่ค่อยมีลูกดก มันนี่เลยมันไม่มีลูกนี่นะ แต่อันนี้จะเป็นตัวเมียใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ มะละกอ มันไม่มีไข่เหมือนตัวนั้น <laughs> ไม่มีจู่เหมือนตัวนั้น ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพื้นที่ข้างบนผมว่าจะเกรดนะ ที่ผมถึงต้นมะขามเลย เดี๋ยวจะเกรด ให้เรียบปุ๊บ เราจะทำเป็นพืชผักสวนครัวอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้เราทำเป็นไร่ชา ไร่กาแฟ ฝั่งนู้นจะเป็นพืชผักสวนครัวครับอาจจะปลูกแตงปลูก อันนั้นก็ปลูกข้าวสาลีนะ ที่เนี่ยร่มรื่นนะ5 โมงปุ๊บร่มรื่นปั๊บเลยเอาจริงๆ เพราะว่าข้างหลังนี่ก็เป็นหน้าผาแล้วครับ มันจะเป็นภูผาครับ ไอ้นี่ยังไม่ใช่นะ ภูผาอยู่ข้างหลังเลยฮะ ภูผาอยู่ข้างหลังนู่น คือภูผาภูเขาอะครับ นู่น นู่นภูผา ไม่นับสายไฟนะสวย ภูผา ร่มรื่น5 โมงมาร่มรื่น ที่ตรงนี้ก็ใช่นะเห็นพ่อปักรั้วยาว แถวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำที่นี่เป็น ที่เลี้ยงไก่ <laughs> แต่ก็กลัวงูเหลือมเนี่ยนะก็พยายามจะล้อมจะทำอะไร เดี๋ยวจะต้องทำตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ทำได้ ตรงนี้ก็ทำได้นะ มี ทำเล่นๆอ่ะแต่มันสนุกนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือ ผมมีรูปแบบ วันแรกๆนะครับ มองไม่เห็นภาพเลยวันแรกๆนี่มองไม่เห็นภาพเลย พอเราจินตนาการอยู่ในหัวปุ๊บแต่เราไม่มีเงินทุนครับที่จะมานี่ ผมก็พยายามทำงาน ทำงาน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  ส่งเงินให้พ่อใช้แต่พ่อมาทำแบบนี้เลยแต่ก็ภูมิใจนะครับถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากเลย ที่กลับมาแล้ว มีอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งความภูมิใจของผม ที่สร้างขึ้นมา อันนี้ก็ใช่ <coughs> เดี๋ยวอีกหน่อยสร้างตัวบ้านมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ผมจะคร่าวๆกันนะครับ คร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงเป็นแบบ เป็นตัวเป็นตัวไป เนี่ย เรากินอาหารก็ เศษอาหาร เศษผลไม้เศษกล้วย อันนี้คือ item rare เลยนะพวกเราชอบมากต้นไม้ชอบมาก เราจะไม่ทิ้งอยู่แล้วค่ะ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังผมจะพามาใหม่นะอันนี้ผมพาไปหมดเลยและอธิบายเป็นแบบ ลวกๆก่อนนะ มองให้เห็นโดยภาพรวมเดี๋ยวเราจะมาเจาะจงทีละอันทีละอันทีละอันว่าต้นกาแฟปลูกกี่ได้กี่เดือนได้กี่เดือนโตมาถึงขนาดนี้แล้วก็ปลูกได้กี่ปี ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆยังไงก็ BOY ยอดศิลป์นะครับขอฝากตัวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละ สวัสดีบ๊ายบายบ้านสวนเดี๋ยวจะกลับบ้านหลักละ <laughs> สวัสดีครับ